สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับKRITSOYAเป็นคลิปที่ไม่ได้อัดมานานนะครับ ก็คือตอนเนี้ยคลิปเนี้ยเดี๋ยวอัดแล้วก็ลงน่าจะ วันนี้วันที่9มั้ง ใช่วันนี้วันที่9นะครับ ก็จะลงภายในวัน ที่11อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าคลิปนี้จะได้ดูอย่างรวดเร็วนะครับ ทันสมัยส่วนคลิปอื่นๆนะครับ ที่อาจจะได้เห็นในช่องก็จะเป็นคลิปเก่าทั้งสิ้นเด้อประมาณนี้นะครับ ก็เราก็มาแกะกันดีกว่าโอ้โหไม่ได้พูดนานนะไม่ได้ทำคลิปแกะมานาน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 นะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์นั่นเองจนแห้งนะครับคลิปในช่องก็เลยไม่ค่อยได้ลงแต่ยังมีคลิปดองๆไว้มากมายนะครับ อาจจะมาตัดลงได้บ้างนะครับ แต่ยังไม่รู้จะเอาอะไรลง แต่ก่อนหน้าเรามาแกะหนังสือณปัจจุบันที่เราได้มากันดีกว่านะครับ ก็แกะออกมา จะเอ๋ นี่ แผ่นรองเมาส์ของ โอตาคุนะครับ ค่อยเรียกว่าถูกว่ะมัน ปกพิเศษ จะคิดนานทำอย่างวะ ไปแกะกันนะครับ มาแล้วลูกจ้าเอาติดอยู่ในหัวอีกอ่ะเอาเข้าไป ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้นี่เป็นนิยายรักพิมพ์เล่มแรกของผมเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดอะไรที่ดีเดี๋ยวเราออกมาให้หมดก่อนเดี๋ยวเราค่อยไล่อธิบายกันนะครับผม ตึงดึง ปุ๊บ ปุ๊บ เยี่ยมก็ หมดนี่ก็ 1,500 ได้นะครับ เจ็บทุกรอบเลยรักพิมพ์ที่ซื้อมา เอาอันไหนก่อนดีทุกคนเอานี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือส่งมาเมื่อเช้านี้จาก Shopee นะครับผมจูบกับน้องสาวแฟนไปซะแล้วเล่ม2เล่ม1ทำรีวิวหรือยังไม่รู้เหมือนจะยังทำแล้วแต่ไม่ได้ลงช่องไม่ใช่รีวิวแค่แกะเฉยๆนะครับเอามาพูดในคลิปนี้แล้วนะครับก็เรื่องนี้เป็นนิยายที่ค่อนข้างจะ ก็มันก็ออกแนว NTR ได้นะแต่เล่มแรกมันยังไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ แต่มันสนุกนะแต่หมายถึงแบบมันยังไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราต้องแบบเจ็บปวดรวดร้าวนะครับก็ถ้าจำพล็อตไม่ผิดจะเป็น ไอ้เจ้าตัว น้องสาวมาอยู่กับพระเอกนะครับแล้วน้องสาวคนนี้ก็เป็นแฝดกับแฟนของพระเอกส่วนน้องสาวคนนี้มันแยกกันอยู่กับพ่อแม่มั้งไอ้ข้อมูลถ้ามันไม่ถูกต้องนี่ผมขออภัยนะนี่ผมก็ต้องผมพยายามดึงความจำมาจากสมองเอาเป็นว่าเจ้าตัวน้องสาวแฟนเนี่ยมาอยู่กับพระเอกเพราะเหตุผลบางอย่างจับพลัดจับผลูนะครับในเรื่องจะเป็นยังไงนะครับก็ไปซื้อมาได้นะครับค่ายเซนชูก็จะเป็นนิยายที่ออกจะเล่มกระปุกกระปิกนิดนึงอย่าไปหยิบเล่มหนึ่งให้ดู โอ๊ย สะดุด ในส่วนของเล่มหนึ่งนั้นนะครับ ก็จะเป็นเล่มแบบนี้นะครับ ความหนาเทียบกับเล่มหนึ่งแล้ว พอๆกันนะครับ เล็กกว่านี้เล็กไม่เยอะก็เยอะอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบัน2เล่มก็ค่อนข้างออกไวแบบไม่ช้ามากนะครับ อาจจะพบเป็นกระแสดีก็เป็นได้นะครับ จบไปสำหรับ1เรื่องพี่สลามนะครับ ปกธรรมดาปกพิเศษอันไหนปกพิเศษไหนปกธรรมดาไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่านี้จะเป็นปกพิเศษนะครับก็น่าจะในเรื่องน่าจะยังไม่เลยนิยายมั้งน่าจะตอนประชุม นะครับเอ้ยไม่ใช่เลยนิยายไม่เลยเมะมั้งนะครับไม่แน่ใจนะครับสำหรับเล่ม18อาจจะเป็นตอนช่วงประชุมโอเคจบไปนะครับเราจะเคลียร์ที่มันเล่มซ้ำก่อนเล่มซ้ำก็มีอีกเรื่องนึงนะครับก็คือ ยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะครับ2เล่มก็ถ้าปกพิเศษนะครับจะไม่มีราคาติดนะครับปกพิเศษก็จะได้เรื่องสิ่งนี้มาด้วยแล้วต่างกันนะครับ ต่างกันที่เสื้อนะครับแล้วก็ทรงผม แล้วก็ มีวอลลุ่ม10ตรงนี้เนี่ยอันนี้เอาก็มีเหมือนกันด้วยว่าเอาเป็นว่า ก็ต่างที่ชุดอย่างเดียวนะครับก็เท่านั้นกับทรงผมนิดหน่อยแต่ก็ได้แผ่นรองเมาส์นะซึ่งผมชอบแฟ้มมากกว่าแผ่นรองเมาส์นะแต่ให้แผ่นรองเมาส์มาก็ไม่ซีเรียสนะครับเรื่องนี้นะครับ Ghost Girl นะครับก็เหมือนจะเคยอ่านใน Neko Post เมื่อนานมาแล้วเล่มหนาใช้ได้นะครับราคาก็90 บาทใช้ได้รูปเล่มออกค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าเป็นสีที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับค่ายรักพิมพ์นะรักพิมพ์จะชอบ เอาที่เป็นปกเรียบๆแบบนี้มานะครับสำหรับ Ghost Girl ก็เนื้อเรื่องไม่แน่ใจนะครับโคเอผู้ฝันอยากเป็นดาราสาวอายุเข้าช่วงเลข3โดยที่ยังไม่ได้ทันได้เบ่งบานร่างกายของเธอมีพลังเร้นลับซึ่งหาได้ยากวันหนึ่งหลังจากเจอกับใครชายหนุ่มผู้อ้างตัวเป็น Ghost Ripper เธอก็ต้องมากำจัดเหล่าวิญญาณร้ายที่หลบหนีจากนรกกลับมายังโลกมนุษย์อีกครั้งสำหรับเรื่องย่อนะครับเหมือนตอนอ่านก็ไม่ได้ enjoy ขนาดนั้นนะครับใน Neko Post แต่ว่าก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับก็เลยซื้อมาอันนี้เป็นเล่ม6นะครับเด็กใหม่แสนซื่อลูกหนักขั้นสุดนะครับก็ออกมาถือว่าค่อนข้างไวนะแต่ก็ยังไม่ได้เคยหยิบมาอ่านสักเล่มก็ถือว่าข้ามมันไป แล้วก็มีเมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพนะครับก็มี3เล่มแล้วยังไม่ได้อ่านสักเล่มนะครับแต่เริ่มน่าสนแล้วถ้ามันออกมาเยอะนะครับแปลว่ามันอาจจะสนุกพอที่ทำให้ค่ายไม่แพ้ได้นะทั้งที่ปกไม่ค่อยได้ดึงดูดนะปกปกติจะต้องเป็นปกที่สาวๆมาหน่อยนี่ก็คุณคุโบะนะครับที่หายไปนานหลังจากมีมา2เล่มนะครับก็มาแล้วนะครับเล่ม3ตอนผมอ่านก็ enjoy ดีนะครับก็หวานๆเรื่อยๆเปื่อยนะครับก็ใช้ได้อ่ะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเด็ดนะครับสำหรับรอบนี้ก็คือชื่อเรื่องไม่ให้อ่านเลยเว้ยอ่ะห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มนะครับก็ มันจะออกแนว dark หน่อยนะครับเรื่องนี้ถ้าแนวเรื่องเขียนไว้อะไร เมืองที่ไม่มีอะไรท่ามกลางชีวิตประจำวันที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโอ๊ยทำไมซิลขาดเนี่ยหมายความว่าไงอ่ะ ดูดิ ยังไม่ทันอ่านเนื้อเรื่องเลย ไม่อ่านละ นะครับ จะเอ๋ ได้การ์ดมาด้วย ซิลขาดด้วย อะไรกันนี่ไม่เป็นไร นะครับได้การ์ดก็พอใจแล้วมันมีเรื่องอะไรให้การ์ดบ้างวะนี่ ไม่รู้เหมือนกันครับอ่ะ เรื่องนั้นก็ถือว่าข้ามในเรื่องไปนะครับผมได้การ์ดแล้วอารมณ์ดีนะครับถึงวันซิลจะขาดมาให้ก็เหอะ ซิลทิ้ง เหลืออีกทั้งหมดไม่กี่เรื่องนะครับแต่ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่า เจ้ารักพิมพ์เนี่ยรอบนี้เขามีปกพิเศษมากี่เล่ม โอเค ผมเห็นรูปแล้วเราขอขั้นนะครับการแกะอันนี้อีกกองหนึ่งด้วยอันนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีการ์ดนะครับซึ่งต้องใช้ความวัดดวงแต่เล่มนี้อาจ คิดว่าไม่น่ามีนะครับ เล่มนี้ไม่น่ามีแล้วโกดเกอร์แกะเลยไม่เป็นไร โหซีลมันดีจังวะปกติไม่ค่อยเห็นซีลมันดีๆแบบนี้นะครับดูมันค่อนข้างจะเนี้ยบแบบ เนี้ยบมากดูดิแบบเนี้ยบกริบเลยโหไม่อยากแกะเลยซีลแบบนี้นะครับแต่ เราจะมาเช็คว่ามันมีการ์ดมาให้เราหรือเปล่านะครับผมลงเพจไปนะครับรอบก่อนว่าผมทำคลิปแต่ผมไม่ได้แกะมาดูว่ามันมีการ์ดหรือเปล่าผมว่ามีจ้าเอ๋ โอ้ เรื่องนี้ก็มีนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับผลประกอบการนะครับ2เรื่องที่เขามีการ์ดแล้วได้มา2ถือว่าสวยงามนะครับ เท่าที่เห็น ในกองผมที่มีการ์ดมีอยู่1มีแค่4เล่มนะครับก็เดี๋ยวมีเล่มนี้แล้วก็เดี๋ยวมีเล่มในกองนั้นอีกเล่มหนึ่งนะครับเรามาขั้นกันดื้อๆด้วยการแกะการ์ดนี่แหละเกือบลืมแล้วเนี่ยเห็นซีลขาดนะครับถ้าซีลไม่ขาดนี่ไม่ได้แกะนะเนี่ยเล่มนี้น่าจะไม่มีนะ sense ผมบอกอย่างนั้น เล่มนี้อาจจะไม่มีการ์ดมาให้เรา แล้วก็เสียใจจัง แต่แดนเอ้ย ผลประกอบการ3ใน3ว่ะทุกคนมันเอาเรื่องกันไปหรือเปล่าคุณกิตคนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องที่มีการ์ดอีกเรื่องนึงก่อนแล้วกันก็คือเรื่องนี้นะครับดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกได้ยังไงนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบนะครับตอนอ่านเว็บเนโกะโพสนะก็คือเหมือน ดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครดึงออกนะครับมาถูกดึงออกโดยเจ้าผู้หญิงคนนี้ที่เป็น mage อยู่ในราชวังอะไรประมาณนี้นะครับใช่หรือเปล่า setting ไม่แน่ใจแต่ว่าโครงเรื่องประมาณนั้นแหละนะครับหรือเปล่าหรือผมผิดเรื่องเนี่ยผมยังไม่ได้แกะเล่มหนึ่งอ่านเลย ผมไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเล่มแบบที่มีเล่มเดียวเท่าไหร่แบบมันผมอ่านแล้วมันจะแบบอารมณ์มันแบบอ้ายเล่มสองเมื่อไหร่จะมาเล่มสองเล่มสองนะครับ ไม่มีเรื่องเนี้ยอยากได้เรื่องนี้อ่ะที่สุดเลยอ่ะไม่มีอ่ะทุกคน เอาเป็นว่ามันใช่เล่มนี้ป่าวะ อ๋อใช่ครับเล่มนี้แหละ ขอเช็คซิมันเหมือนจะไม่มีนะครับเพราะว่า สัมผัสที่จับได้ต่างๆมากมาย มันหมายความว่า มันไม่มีการ์ดไง การ์ดไปไหนก็ยังไม่ได้เรื่องอื่นนะ เรื่องนี้ดีได้เรื่องนี้ได้แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะขอเรื่องนี้ไม่ได้หรอปกมันสวยมากเลยนะ ใส่กัน ก็มันเป็นเรื่องของดวงนะครับเท่ากับตอนนี้นะ เหมือนการ์ดผมอยู่ไหนวะไปเอาการ์ดมาก่อนนะ โอเคก็ตอนนี้นะครับผลประกอบการผมไม่แน่ใจว่ามี4หรือ5อันเนี่ย แต่ตอนนี้มีหาเจอแค่4อันนะครับก็ได้มา3อ่ะสมมุติเรามีตอนนี้เราเท่ากับ8เล่มนะครับที่ซื้อมาเนี่ยมีการ์ดไปซะ7เล่มนะครับส่วนเล่มหนึ่งที่ไม่มีคือเล่มนี้ ไอ้เจ้า ดึงดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไม่มีนะครับ ก็การ์ดนะที่ผมได้มาผมก็ลงเพจให้ดูนะครับว่าผมได้มาแต่คือผมไม่ได้ซื้อหลายเล่มนะผมก็ซื้ออย่างละเล่มนั่นแหละนะครับแต่ว่า เห็นในเพจมันบอกว่าเอ้ยมันมีการ์ดผมก็ลืมว่ามันมีการ์ดนะครับก็เลยเอาลองมาแกะดูเอ้ยแม่งมีทุกเล่มที่แกะเลยอะไรเงี้ย นะครับผมไม่รู้ว่าหลักการตลาดแบบนี้จะดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะว่า ฮะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> วายผมแกะมันเหรอผมก็ไม่ได้แกะใช่ไหมทุกคนเห็นคลิปใช่ไหม มันกลับด้านมา นี่นั่นแหละปกติแล้วเมื่อกี้มันกลับด้านนะครับมีกลับด้านด้วยโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับหนังสือก็ เสียใจนะครับแต่ได้ใบนี้มาเป็นใบที่ค่อนข้างจะสวยที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าปกมันสวยนั่นเองเรามาลุ้นปาฏิหาริย์นะเปิดอีกทีโอเคไม่มีแล้วก็จบไปนะครับอ่ะเหลือเรื่องนี้ไว้เรื่องสุดท้ายแล้วกันแล้วก็มีรุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่นนะครับซึ่ง ไม่เอาแกะทำไมว่าไม่มีอะไรนะครับเรื่องนี้ก็ถึงเล่มที่5กันแล้วยังไม่ได้อ่านนะครับ โว้เรื่องนี้หายไปนานนะครับมาม่าผมมาม้าแล้วกันมาม้าผมเป็นเด็กประถมหลอนเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะฟีลกู๊ดอยู่นะครับตอนอ่านไป2เล่มซึ่งอ่านยานานมากจนเล่ม3ออกก็ลืมไปแล้วนะครับหมายความว่ายังไงโอเคเราจะข้ามมันไปนะครับอ่ะเรื่องนี้จะเป็น2ลิขสิทธิ์ใหม่นะครับของรอบนี้ใช่ไหมน่าจะมีแค่2เล่มนะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ใหม่ก็มีตำนานดาบและ โค ตำนานดาบและคาถาแห่งวิกตอเรียอ๋อนี่ไม่ใช่โคนี่เป็นแค่รูปขั้นนะครับ ก็ผมเห็นว่าสัญลักษณ์ลักพิมพ์มันแปลกๆไปนะครับคืออะไรแบบเนี้ยมันบอกว่าลักพิมพ์ Publishing ภายใต้ลิขสิทธิ์ถูกต้องของโคดันชะหรือว่าลักพิมพ์แมวของโคดันชะมานะครับโลโก้เลยเป็นแบบนี้อันนี้ใครมีข้อมูลสามารถบอกผมได้นะครับ ผมโอ้ย ไอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่า ถ้ารักพิมพ์ปกติจะต้องเป็นกลมๆอย่างนี้เอาหนังสือเทียบดีกว่าจะได้ เห็นชัดนะครับรักพิมพ์จะต้องเป็นกลมๆอย่างนี้ไปเลยเห็นไหม กล้องก็ไม่โฟกัสอะกลมๆส่วนอันนี้มันมีเหลี่ยมมาครอบกลมนะครับ มันก็คือความหมายโคดันฉะครอบใช่ไหมประมาณนั้นแหละนะครับลืมอ่านก็ วิลเซอร์โฮนักเรียนประจำสถาบันเวทมนต์ลีการ์เด้นเด็กหนุ่มผู้ถูกดูหมิ่นว่าเป็นคนไร้ความสามารถที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้กันนั้นเขาไม่ล้มเลิกที่จะสู่หอคอยอันเป็นจุดสูงสุดของโลกเวทมนต์เพื่อจะชดเชยหน่วยกิตที่ไม่เพียงพออุ้ย มันจะเป็นแนวที่ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากนะครับสำหรับเรื่องย่อก็เป็นแนวแฟนตาซีนะครับก็ผมซื้อมาเนี่ยเพราะผมไม่เคยเห็นสัญลักษณ์อย่างนี้ผมก็เลยอยากรู้เป็นยังไงกับรูปหน้าปกค่อนข้างเท่นะครับดึงดูดมาต่อไปจะเป็นนิยายเล่มแรกของผมนะครับก็คือโอลวนรักกวนคนหาคู่นะครับไม่รู้เป็นยังไงแต่ราคาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ200เนี่ยก็195เนี่ยเล่มบางเฉียบแล้วก็ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าก็อาจจะสมราคาของนิยายก็ประมาณนั้นแหละมั้งใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เคยเก็บของค่ายนี้ก็ในวันนี้เอนทาโร่พ่อสื่อที่ทำให้คนแต่งงานไม่ได้แต่งงานอะพ่อสื่อที่ทำให้คนที่แต่งงานไม่ได้แต่งงานก็คงวิ่งวุ่นอยู่กับการสนับสนุนการหาคู่ของสาวๆ อันได้แก่โบตันนักวาดการ์ตูนฮะ เดี๋ยวนะเรื่องเหรอผมอ่านแล้วงงๆแล้วเนี่ย โอเคมันสรุปมันอยู่บรรทัดสุดท้ายเราจะอ่านแค่สรุปนะครับส่วนอันนี้เป็นเรื่องย่อสมมุติใครสนใจนะครับลองอ่านเรื่องย่อนี้นะครับกดพอสได้ผมว่าภาพน่าจะ ชัด ใช่ไหม ก็เป็น love comedy หาคู่ของกลุ่มคนที่อยากแต่งงานให้ได้เปิดฉากขึ้นแล้วที่นี่นะครับแมวร้องไม่ใช่ก็จะเป็นยังไงนะครับผมว่า ค่อนข้างน่าสนใจเราลองมาแกะให้ดูกันดีกว่านะครับ ถ้าเป็นมังงะรักพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ช่องผมก็แกะให้ดูเยอะแล้วใช่ไหมมันก็จะมีแค่แบบด้านกับบาร์นะแต่นิยายเนี่ยไม่เคยแกะอยากรู้เหมือนกันว่า คุณภาพเป็นยังไงโอเคนะครับเป็นกระดาษมันนะครับก็ค่อนข้างกระชับมือนะครับแล้วก็รูปเล่มเล็กเอ้ย รูปเล่มเล็กนะครับแต่ว่าผมว่ามันดูสวยดีนะไหนดูซิ มีกี่บท7บทอ่ะฮะผมว่าอ่านต้องค้างแน่มีรูปภาพประกอบที่สวยงามนะครับอาจารย์ที่วาด illustrator นี่ค่อนข้างจะวาดออกมาสวยงามนะครับอันนี้น่าจะหมายความว่า illust ใช่ไหมบานะโยชิดะนะครับอ่ะประมาณนี้ครับหมดแล้วก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเพราะว่าการเกิดมั่วซั่วของผมแล้วก็พูดไม่ได้พูดนานนะไม่พูดติดขัดอย่างมากนะครับในการพูดรอบนี้ ก็ขออภัยนะครับทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็คลิปหลังจากนี้จะพูดค่อนข้าง แย่กว่านี้พอสมควรเลย เพราะว่าเป็นคลิปเก่า พอสมควรนะครับ เพราะว่าแผนตอนนี้คงไม่ได้มีคลิปใหม่ ในเร็ววันยกเว้นได้ของที่พีมาได้อะไรมาตอนนี้คือไม่ได้มีอะไรที่ซื้อเอาไว้เลยนะครับ สักอย่างเดียวก็เท่ากับว่าไม่มีคลิปจากหลังจากนี้อีกพักหนึ่งก็คือคลิปที่คุณจะได้ดูจะเป็นคลิปเก่านั่นเองนะครับอ่ะ หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย